สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับเกม Line Rangers นะครับผม ก็ขอโทษด้วยนะครับผมที่ ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างลงคลิปเท่าไหร่นะครับผม วันนี้ ผมจะทำคอนเทนต์ โดยการ เอาธาตุไฟ 5 ตัวนะครับ ไปไต่ PVP กันนะครับผม ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า แต่ ก็จะทำให้ดูนะครับ ผมจะใส่ตัวแรกเป็นทางด้าน อิสนะเมกุมิน แล้วก็ เดลิเปอร์ ซีเลมนะครับ แล้วก็ เป็นปลากระพงนะครับ แล้วผมจะใส่ซากุระดีครับผม เอาแจ็คไปก็ได้นะครับผม ไม่รู้ว่าแจ็คจะไหวนะครับไหมนะครับ ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างทำคลิปสักเท่าไหร่นะครับผม ก็แต่ก็จะทำให้เรื่อยๆนะครับผม ไม่ทิ้งไปไหนแน่นอนครับ ก็เกมตั้งรับก็ชนะ บ้าง โอเคครับ ก็กลับมาใหม่แล้วนะครับ เมื่อกี้ โปรแกรมอัดคลิปมันหยุดอัดไปนะครับผม แล้วก็เสียงมันก็แปลกๆด้วยนะครับผม ก็พี่คนนี้มาเช็คของนะครับ เราจะไป ดูกันนะครับผม กดผิด ว่าจะกดที่เพื่อนสักหน่อยนะครับ โอ้โห กดผิดครับผม นี่นะครับ ใครขอเป็นเพื่อนมาผมก็รับหมดนะครับผม ไม่จะเก่งหรือไม่เก่งผมก็รับนะครับผม แอดมาแล้วก็ส่งคะแนนแอปให้ด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็น ID ผมนะครับ 506 CCFFE นะครับผม แอดมาได้นะครับ รับทุกคนนะครับผม มาดูพี่คนนี้กันนะครับ พี่เขา ตีชนะไปนะครับ ทีมพี่เขา ค่อนข้างตึงด้วยนะครับผม มาดูกันครับ ทีมเขาน่า ธาตุน้ำเยอะอยู่นะครับผม โห damage แรงจัดเลยนะครับสำหรับ ทีม พี่เขาครับ ก็มาตีได้นะครับผม ขำๆตี จะตีกี่รอบก็ได้นะครับ ไม่ว่านะครับผม ทีมผมน่าจะแพ้นะครับผม ทีมพี่เขา damage ค่อนข้างหนักพอสมควรเลยนะ น่าจะ damage มาจากบาวล็อกแล้วก็เฟรุนนะครับ บอสมืดด้วย โอ้โห damage เขาครบเครื่องด้วยนะครับ สุดจัดเลยครับ เขาน่าจะจบที่อยู่ที่ประมาณ เพชร3เพชร2ได้สบายเลยนะครับ โอเคครับมาดูธาตุไฟเราดีกว่านะครับผม เกมแรกจะเจอกับอะไรนะครับ ตีเลยนะครับผม ใส่มา5ตัวอย่างนี้ แต่ผมน่าจะโดนหยุด5วินะครับผม ผมจะเน้นปล่อยไปทางด้านของเมกุมินนะครับ เพราะ damage เมกุมินผมมันหนักนะครับ ไปครับเมกุมินสู้เขาลูกพ่อ โอ้โห ขนาดดาวินชียังร่วงอ่ะ ดาวินชีตัวชนะทางธาตุอ่ะ ร่วงแบบว่า หงายท้องอะครับ โดนหยุด5วิรัวๆเลยนะครับผม เพราะว่าทีมเขาใส่หยุด5วิมานะครับ แต่ผมโดนหยุด5วิ5ตัวเลยเหรอ หยุด5วิแค่2ตัวเองนะ น่าจะใช่นะ ทำไมผมโดนเยอะจังวะ ดูดิ โอ้โห ลูเดียสก็ร่วงนะครับผม ลูเดียสแพ้ทางธาตุด้วยนะครับ น่าจะจัดการไม่ยากเท่าไหร่นะครับ เกมแรกก็ชนะไปนะครับผม เพราะตอนนี้ผมไม่ได้ไต่ลีกอะไรนะครับ อยู่เพชร3อยู่เลย น่าจะไต่คืนนี้นะครับ คืนนี้น่าจะอยู่ที่เพชร2หรือไม่ก็ไปเพชร1นะครับ แล้วแต่นะครับ ขนนกจะหมดหรือเปล่า มาดูเกมที่2กันนะครับ จะชนะหรือเปล่า ทีมเขาค่อนข้างตัวเก่าพอสมควรนะครับ น่าจะชนะได้อยู่ ตัวของเขาไม่ค่อยมีตัวใหม่ๆนะครับ ไปครับ โอ้โห อิสนะผมก็แรงอยู่นะ ที่ปั้นอิสนะมาเพราะว่าผมชอบนะครับ อิสนะ ไปครับ โห บาวปลากระพงกระโดดเหยียบหน้ารัวๆเลย ตัวนี้ผมก็ปั้นเล่นๆเหมือนกันนะครับ ปลากระทงนะ กบมีอีก20ตัวไม่รู้ผมจะปั้นตัวอะไรดี หรือไม่ก็ปั้นโคลาโบ หน้านะครับ ถ้าขี้เกียจรอผมก็ปั้นตัวอื่นเล่นไปก่อนนะครับ ทำคลิปปั้นตัวอื่นรีวิวนะครับ มาครับมาดูเกมที่3นะครับ ก็ชนะไป2เกมแล้วนะ โอ้โห อาคอมันวิ่งมาโคตรเร็วเลยครับผม น่าจะแพ้นะครับ แพ้ทางท่าอาคอด้วย ต้องกดแช่แข็งแทบไม่ทันอ่ะ โอ้โห ดูดิ เรียบร้อยนะครับ damage เขาสุดจัดเลยครับผม ตัวแพ้ทางธาตุผมเยอะเลยนะครับ เพราะว่าของเขามีธาตุน้ำ ตัวแทงธาตุน้ำนะครับผม อย่างอัลคอแล้วก็ มันชื่ออะไรวะ ไมกี้ ใช่แล้ว แพ้ไปนะครับผมสำหรับเกมนี้ มาดูเกมต่อไปกันนะครับ โอ้โห เพชร3ตึงจัด ตอนเพชร3มีแต่ตึงๆเลยครับผม แต่ผมก็ยังไม่ได้ดันเลย ไม่ไหวครับ โห นี่เพชร3จริงอ่ะนี่อ่ะ ทำไมมีแต่ตึงๆเลยครับ ศักยภาพแน่นๆกันเลย ลีครับ ไม่ไหวแน่เลย ไปลองดู แค่5ตัวเองจะไปสู้อะไรเขาได้ปะ แต่แพ้ก็จะลงนะครับผม ทำคอนเทนต์ขำๆ ไปครับ โอ้โห บาบากระหง กระโดดย่ำหน้าทีดิ กระโดดย่ำหน้าให้พ่อทีดิโลก โอ้โห บางมายากลเขาดันมาโคตรรัวดูดิ เรียบร้อยนะครับ น่าจะโดนยัดเยียดความพ่ายแพ้ไปนะครับ เกมนี้ โอ้โห เนี่ยผมอยากได้ไมกี้มากเลย สุ่มโคตรเยอะไม่ได้ไมกี้ได้อิสนะมา ก็เสียใจอ่ะ ลองเช็คของพี่คนนี้ดีเปล่าที่เรามาเปิดเราอะ ลองหน่อยละกันนะครับผม หาพี่เขาก่อน พี่เขาอยู่ไหนอะ นี่ไงเจอละ ผมจะลองตีเขา ตอนนี้เขาอยู่ที่เพชร2แล้วนะครับผม พี่เขาอยู่ที่เพชร2แล้วผมจะไหวเปล่า แต่ทีมพี่เขาตึงอยู่นะ เอาทีมหลักไปตีเลยครับผม มาครับ ลองดูว่าจะไหวเปล่า ผมจะไม่ใช้ไอเทมนะครับผม แพ้ก็แพ้ โห เรียบร้อยดูเดียดล่วง ไหวไหมวะ ไม่น่าไหวนะครับ ตอนนี้ขาดตัวแทงมากเลย เน้นปล่อยโยมทูตกับอัศวินมา ดันไป เริ่มดันได้แล้วนะครับผม damage ผมก็มานะครับ มาแล้วครับ damage ผมไม่ใช้ item นะครับ ไปครับ ชนะนะครับผม ทีมเขาก็ตึงอยู่นะ ตึงเอาเรื่องเลยครับผม โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าคลิปนี้ถึง 15 ไลค์เดี๋ยวผมจะเอาธาตุน้ำ 5 ตัวไปตีนะครับผม มาดูก่อนธาตุน้ำผมมีตัวอะไรบ้างนะครับ มาดูกันครับ ไม่ใช่ธาตุมืดดิธาตุน้ำแล้วก็ระดับ ใส่เป็นตัวอะไรดี นี่ดีกว่า โอเคครับ ถ้าคลิปนี้ถึง 15 ไลค์ผมจะเอาธาตุน้ำเซตนี้ไปตีนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม บ๊ายบาย